โอเคพบกับ VOVER FIGHT เทปนี้
เย่
พบกับรอยัลปะทะทาจิ
เฮ้ย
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 4 4 5
เอาเลย
อ้าวอ่ะ
เพิ่มเรื่อยๆเลย
โอ้
6
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตั้งแต่เกมที่แล้วนะ
เขาเทิร์นจัว ไลท์จัวสกิลเบซานเปิดห้าไอ้เปิดเจ็ด
แซงการ์ด ไอเนี้ยไม่ต้องพูดมากนะไอเนี้ยเห็นแล้วน่ารำคาญเพราะเห็นบ่อย
ออกคลิปไว้
ออกคลิปบ่อย
เด็กเก่ง
และใครไปงานแข่งตามร้านก็อาจจะเจอ
แซงจีเวล
ใช่ ใครเบื่อก็คอมเมนต์ได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง
อ่าน
มึงใครวะ
มึงใครวะ
จั่ว
ทาจิมีตัวตนอยู่เหรอ
สไปโนไง
สไปโนยังอยู่รอสไปโนรีเวิร์ส ไม่ รอทาเรโนเลเจนดิ
ตีเลย
ไม่กาด
ใช่ไหมทาเรโนเลเจน
ใช่ ป่านเทิร์น
ก็เทิร์นจัว
โอ้ไอตัวนี้มาช้าเนาะ
เนาะ
ทำมาก่อนนี่คงได้ดีแล้ว
ไลท์ สกิลบาร์หนึ่งขอปอนเก่า ลงสนามโซชาร์จ
ชาร์จทิกเกอร์ไปดิพี่
เอาเลยสับมา
เอาแบบเอาฮิวหรือเอาดอเข้าไปไป
ฮิวก็ได้แต่ดอยา
เรียบร้อย
บวก5,000
ได้ดอ
ถ้าชาร์จเป็นทิกเกอร์บวก5,000
เอาไปเลย
เลยดอนี้ก็แพ้เลยดิ สกิลไม่มีแดมจ่ายโซ
เฮ้ย
โซบัสพอเกต2
ทิกเกอร์ไม่ได้หยุดโลกนะเว้ยพี่
เฮ้ย ก็ขอให้มันได้แล้วกัน
บอกว่าได้ <laughs> เชื่อปะล่ะ
<laughs> ถ้าพูดแบบนี้ก็ออกไปเลยเปลี่ยนตัวเล่นดีกว่าจะโดนขย้ำแหลก
เอ้ย โดนเอ็นกอนแน่พี่
อ่ะ
โอ้ย
มาแบทเทิล
อ่ะ
ตีหมื่น
ทิ้งหนึ่งไปดิอ้า
ตีสกิลวินี้บอกว่าไม่มีอื่นโจมตีสั่งบวก5,000ได้
อ้าว
ใช่ปะนับปะ ไม่มีอื่นของคุณโจมตีใช่
แล้วจะปา5,000เนี่ย
<laughs> มึงทำอะไรวะเนี่ย ตี
ปล่อย
ฮาเทนสไปเดอร์แมน
อ๋อไม่มีโอ้ยมาแล้ว
เอ้ย
ผ่านเทิร์น
ลง รัฐบาลหนึ่งจั่วหนึ่ง
คอหนึ่งปะ
เอามือหนึ่งและหัวกองไปแปะเป็นเกต
โอ้ย
สกิล ลงสนามเปิด5หาเกต3
ว้าวใจสี่อะ
ไกอา
สรุปเล่นเสร็จลืมอัดคลิป
เฮ้ยนี่มาขนาดนี้แล้วเฮ้ย
เดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้สลิปที่
มีการเข้าเกตบวก5,000
ใช่ เขาเก็บใบใหม่
นี่เนี่ย เออตีไม่เข้า
ได้มา
ได้เข้า
ได้มา ไม่เข้าก็เทิร์นจั่วแล้วไม่มีแดมเรื่องนี้ทำไม
ไม่เข้าไม่เข้า ฮ่าฮ่าฮ่า
ไลโตะนี่แน่ ฟอร์สวัน
อือมันมาอีกแล้ว
ลง5หา3เจอด้วยทิ้งไปเลย ดีดเด็ก หยิบได้ขึ้นมือและทิ้งไปเลย เอาหน่อยดีกว่าลงทีนี้แหละ นี่นะเล่นแค่นี้ก่อน เอาแวนตีสกิลเบซานบวกหมื่นไม่มีแดมง่ายง่ายหนึ่งแดม
ปล่อย
23
สองคีดด้วย
ขีดเดียว
โอเค
คู่แข่งต้องเป็นเกียร์3ไม่มี
ไอ้คีดเดียวไม่กลัวคีพลังเงิน
เฮ้ยคิดว่าจะหยุดได้งั้นหรือ
อือฮึ
สกิล ปัดหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งอากาเนะ เลสแถวหลัง3ใบไอ้นี่5,000ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ย
เฮ้ย
<coughs> แวนลุ
โกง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 
หน้าหมื่น
23,000ใช่ไหม
ใช่ ตีเลยดีกว่า23,000 2ได้
ปล่อยเลย
ดอพลังข้างจัว
โม้จังเลย
<laughs> เพิ่งออก
หนึ่งเดียว
เฮ้ย สีแดงละมือเท่าไหร่
ใช่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอาข้าง เฮ้ยเดี๋ยวนับก่อนเดี๋ยวพี่นับก่อน10 20ตัวหน้า 30 40ดอลุง
30นี่ว่ะ โอ้โหให้ก็ได้ มันจะแรงขนาดนี้
10 20 30 40ใช่
ยังไม่ได้ดูเกรดเลย
เกรดใครอ่ะ โอ้ยตัวเก่งด้วยโอ้โห
ไล่โต
เฮ้ย
ไกอ่ะไอ
เอ็มเพลอร์
จั่ว
ไอ้นะแกพี่ได้ไกอาร์เอ็งเกิลเบด
ยัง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 
ไกอาร์เอ็งเกิลเบด
มันต้องเล่นยังไงนะ หาตัวแปลเกรดให้ได้
นั่นแหละปัญหาของเด็ก มาใบละ
บ้านหนึ่งจั่ว
จั่วคอมือหนึ่งได้ยัดเกตให้ตัวที่คอใช่ป่าวะ ลงสนามจะมือคาราบาหนึ่งจั่วหนึ่งก่อนคอการ์ดหนึ่งคอการ์ดหนึ่งใบลงเรียจากนั้นเอาใบบนสุดไปแปะอันนี้ลงเอ็กเซลนะใช่ไหม
ใช่
อุ้ยตัวเก่งอ่ะ เอามีแต่ต้องมีอ๋อต้องมีตัวกินมัน
เราต้องแปลก่อนแล้วค่อยดู
ใช่ดูเลย
ได้เยอะ
เฮ้ย
ได้เยอะได้เยอะ
บวกหมื่นจากเทคไกอาร์คอนติเนียคู่แข่งเป็นเกรด3บวกหมื่นแทนบวก5,000
นี่เลยตัวเก่ง ตัวเก่งของข้า คนลงไหนดี เนียน โอ้
ไอตัวหลังก็นับนะบวก5,000เพราะเห็นแล้ว
โอเค
หยิบขึ้นมือหรือหยิบทิ้ง
หยิบขึ้นมือ
โอ้ย
มีอะไรกันสลิงโนอาไป แกมันต้องกินตัวมีเกียรติตัว
ไม่กินอะไรก็ได้
อ๋อกินใครก็ได้
ใช่แต่ถ้ากินตัวมีเกรดมันจะเก่งไอ้พวกเลียมันจะเก่งด้วยไอ้พวกเลียที่มี skill ถูกกินอ่ะ
อ๋อ
ไม่มีเกรด
ตีข้างไปก่อนสกิด
ไปเลย
ตีเลย19,000
19,000เองเหรอวะ ไอ้นั่นน่ะน่ากลัว ไอ้เนี่ย ปล่อยเลยเดี๋ยวโดนตั้งแคม
ยา ตี skill มันบอกว่า
เมื่อตี
มี
retire rear guard ของเราหนึ่งใบถ้า retire ตัวที่มีเกรดได้ยิงคู่แข่งหนึ่ง
ดีทายจั่วหนึ่ง
ใช่ retire
ดีทายจั่วหนึ่งก่อน
จัว จากนั้น retire ตัวมีเกรดเปล่า
ใช่ตัวมีเกต
จากนั้นได้ยิงที่หนึ่งเลย เฮ้ยเป่าไหว
จากนั้นคอเกตใช่ไหมไอตัวนี้
ใช้มันถูกกินคอเกตไอตัวนี้แหละนะคอใบเนี้ย
โอเค
แล้วก็เอาเกตยัดให้เหมือนเดิม
ชื่อนี้ใช้ได้เธอละครั้งด้วย
ใช่ โอ้ย <laughs> ยิวทิกเกอร์
แปะ
แต่ก็บวกหมื่นนะ
เฮ้ย เจ๋ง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 ตัวนี้เจ๋ง
เฮ้ย
จั่วยังวะจั่วแล้ว
จวดแล้วตี
20 25
28
ตีคาร์บานหนึ่ง
กินไหน โอ้โหเราตีเกียร์สามนี่แบบบวกพลังเบิ่มๆอ่ะ
ดูมือ
แต่ก็เสียตัวตีเยอะ
กินไข่ดีวะ
ตอนนี้ก็ถ้า
กินมีเกียรติได้บวกคีด้วย
ไม่กินอะไรก็ได้บวกคีหมด
อ๋อ
ไม่ต้องกินเกรดอะไร
มันจำมาจากไหนว่าเรากินเกรดวะ
หลังก็ได้หน้าก็ได้
คิวก็อยากเก็บไว้อ่ะคิวบวกหมื่นด้วยอ่ะกินเกรดสามไหม
หลังก็ ฮะกินเกรด
ทุยกินเกรดหนึ่ง
<laughs>
บวก 8,000
บวก หนึ่งคี
ไปเลย
เท่าไหร่8,000อะ
20,000
20,000
22,000ขี้
ไม่การ์ด
สองได้
มาเลย
ขี้ไป
มาใส่คีสี่ใบอะ
โอ้ เอ้ย
สองคีรอพลังจัว
โอ้ยเกิน โอ้ยเวอร์เกิน
คิวพลัง ไม่ขึ้น
เท่าไหร่33
32เอ้ย33
10 20ผ่าน
เข้าเธอจัว
ทำไมต้องเป็นฮิววะไม่เข้าใจ เราจะงานสุดฝีมือเพื่อให้ไก่อาชนะให้ได้
งั้นเ
สุดฝีมือนะ
ดี๋ยวจะรีบ เล่นให้เลย
เฮ้ย พูดอย่างนี้หมายความว่าไง
โหเบซานออกมา3ใบแล้ว
แฮ่โดนกินตายไปดิ
ลง skill บัสหนึ่ง ขอเกรด2จากกองการ์ด
วิงตัน
แล้วค่อยกดต่อ
มีเขาคนเดียวเท่านั้นแหละ
ทำอย่างนี้นะ เทคบัสหนึ่ง
เปิดเจ็ด
เปิด7หยิบเกรดหนึ่ง
trigger 7 ใบไป
1 2 3 4
trigger 7ใบไป
5 6ไม่อะงานเข้าแล้ว นี่วะ
ไป trigger 7ใบ
มือเท่าไหร่
ได้เลย
ไปกล่องแม่ไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9
9ใบ
ฮ่อฮ่อ
แค่นี้แหละ
เฮ้ย
13แวน
เฮ้ยเบา เฮ้ยเบาจัง
เดี๋ยว
เฮ้ยเบาจัง
ดูตอนไดเดี๋ยวดูตอนได
ส่งได้
สองลูก
ส่งได้เดียวคิดก่อน เสียวเสียวอ่ะส่งได้อ่ะส่งได้อ่ะ
โอ้ย มาดิโอ้ย้
ไอ
โอ้ยพลังแวนไปเลย
คิ
คีนี่
อย่า
พอแวนบวกคีแล้วคู่แข่งเป็นเกรด3
อย่า อย่า อย่า
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยแต่ได้พลังแวนแวนก็ยังแรงอยู่นะ
เฮ้ย
สกิลบัสหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง มาตรงนี้ เลส แวนลุก หน้าหมื่น แวนได้หนึ่งลูก13 23 33แวน สองขี้
ชึบ37
ได้เดียว
ปี
33
3เอ้ย
33
มันมาจากไหนสามสาววะ
เอาก็ trigger ลูกแล้วก็แวนหน้าหมื่นนะ
อ๋อทิกเกอร์ลูกหนึ่งนี่ว่ะ เอ้ยมึงเอาไปเลย
<laughs> เอ้ยไม่มีบาท
เอ้ย ไป
ฮิว
โอ้ยจะดันยังไงให้ตาย
เสียเหมือนกัน <laughs> ฮิวฮิวเลย
ขี้โม้ย ไอ้มึงขี้โม้
<laughs> พลังอันนี้สองขี้ให้นี่เลย ปึ๊ชโอ้ยแสงการรอไลท์นะ
ไอ้ขี้โม้เอ้ย
เอาสองขี้นับเปล่า
นับ
เมื่อกี้พลังให้นี่15 10เอ้ยเดี๋ยวก่อนหมื่น 25,000แถวหน้า35,000ฮิว 45,000 45,000 ข้าง30,000
โอ้ 32,000 42,000 47,000
30,000 <laughs> หวงเปล่า
กาดไม่ได้เว้ย
เอ้ยผ่านเทิร์น
Stand and draw เอ้ย ไก่อะ
<laughs> โอ้ย
draw เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะมันมาอีกแล้ว นั่นไง <laughs> ไม่ ไม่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 
คิด
อ้าว
ต้องอย่างงี้ถูกแล้ว
โอเคโอเค ยูบวกหมื่น ตัวเฮียอะไรตีโคตรแรง
เมื่อตีนำการไปสู่สองโอเค
ใช่ ใช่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  ก็แปะได้สองใบอะเกต
ไปเลย
อ่ะ
แปะตัวเองได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้อ่ะงั้นตัวเองก็บัฟหมื่น
แปะ บัฟหมื่น
เป็น19
เงียบ น่ารัก
19ปล่อยเลย
อย่าตกอย่าตกอย่าตก
โอ้ย
20,000
โอ้โห นี่ฮิวใช่ไหม
เบะดูด้วยสกินพืชนะเว้ย
นี่มึงฮิวใช่ไหมเนี่ย23
ติ
โอ้ยจะเทคแล้วเอา
กิน
กินจัว
จัว
อ่ะยิงใครครับ
ไปเอ้ยมันยิงใครก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เออ
จากนั้นเกตลง
โอ้โหมังกรกินพืชหมดเลยใช่ไหมช่องเนี้ย
แล้วแปะฟอร์ดแปะเกตด้วยใช่ไหม
ยัดเกต แปะเกตข้างหลัง
อุ้ยโอ้โหเฮีย ไม่ได้เกตไม่ได้
เอา เท่าไหร่
ไม่บวกพลัง
ไม่บวกไม่มีเกต
17 จั่วยังวะ
10
เออจั่วละ
เจอแล้ว17 10 18
ไป แปะเกต
โอ้ยหลายเม็ดจัด
โอ้ยเฮีย
<laughs> เท่าไหร่19ปะ
9ไม่แปะผิดแต่ละทีแม่ง
เอ้ยโอ้โหไม่มาชิบหายละ
ไปตี คาร์บานหนึ่ง
กิน
กิน
ไม่จั่วไม่จั่วจากนั้นบวก 9,000 บวกคี
บวก 9,000 บวกคีแล้วก็เกตลง
ทิ้ง เกตลงแล้วแปะเกต
ไอ้เหี้ย
แปะเกตคืน
ฮึบโอ้โหไอ้สัตว์
มือทาจิโดยเฉลี่ย
บวก 9,000 เนาะ
ใช่
21 2 คี
21 2คี พีจี ข้างบนนี่เลนละเท่าไหร่เนี่ย
เรียนละ20
โอ้โหสบายอยู่แล้วล่ะ
พี่มันเป็นฟอนต์นะพี่
อ่ะทิ้งวิงตันเลย
นาน
เก่งเก่ง
โอ้โห ทิกเกอร์มันอยู่นี่อยู่แล้วไง
อ๋อ
20
20ชิบหายละ
20โอ้ยมันรอด
ผ่านนะ
ผ่านแล้ว
มือเท่าไหร่
4
โอ้โหมีอะไรจะสั่งเสียป่ะ
ไม่มีโอ้ย
ไลโต
ทำไมไม่ต้องมาได้แต่ทิกเกอร์วะแบกเกตไม่ได้แต่ทิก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 
นี่แหละที่ไม่อยากจะเติมของใหม่ก็เพราะแบบนี้แหละ
อันนี้เล่นสุดสุดสุดฝีมือสุดฝีมือแล้วอ่ะ
เสียงอะไรวะ กล้องทำอะไรนะ
โทรศัพท์ชาร์จไม่เข้าเลย
อ๋อโทรศัพท์เป็นไรอะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอเล่นแป๊บหนึ่งก่อน
นี่เล่นสุดฝีมือนะ นี่งัดฝีมือคนเล่นทาจิแบบสุดกำลังแล้วอ่ะ
ลง
มันได้แค่นี้จริงๆ
บาสหนึ่งเปิดเจ็ดต้องเจอแล้วแหละ เฮ้ยมาละไม่เลือกละ
ไม่เลือกงานไม่ยากจน
อันนี้คือใช้ฝีมือเต็มที่แล้วฝั่งเนี้ย
ซัดเลย <laughs> ใช่ใช่ ลองเป็น เด็กอื่นแพ้ไปแล้ว
นี่คือแบบฝีมือสุดสุดจริงๆอ่ะแบบเอาจริงสุดๆแล้ว
มาพร้อมแบทเทิล
เอาจริงสุดๆแล้ว
ตีสกิลเบซันบวกหมื่นแวน23
โอ้ปล่อย
2 คี
กากไม่ได้เว้ย้
เอ ยจบเป้ารอจัว
เฮ้ยเรายังมีฮิวอยู่หรือเปล่า
พลัง พลังวิงตันเอ๊ะพลังนี่ดีกว่ามันชื่ออะไรบารอน อ่ะบวกหมื่นไป นับอะไร
นับฮิว
อยู่แน่ๆเห็นไปใบหนึ่งแล้วอ่ะ
อีกได้ปะ
เออเลยได้
อ่ะ ได้เลย
นับให้นับเปล่าเอานับแล้ว
นับแล้วนับ เสร็จแล้ว โอ
คีย์ไปเลย้ คีย์แวน
ย
พลัง
ฮิวเหลือใบเดียวโว้ย
นี่เลย มาสามคีย์
ฮิวเหลือใบเดียวโว้ย เออ
คิดว่า
เออ เออ
โอ้โหทิกเกอร์มายืน
แล้วดูดิแล้วดูเกดิ
โอ้โห นี่แหละไม่ค่อยอยากเล่นทาจิห้องนี้แหละ
สุดฝีมือแล้วท่านผู้ชมผมสุดฝีมือแล้วมันได้แค่นี้
แค่นี้นะ
ถ้าเป็นเด็กอื่นชนะไปแล้วเนี่ย
ใช่เอาเลยกด